ฝนปลายฤดูตกปรอยๆตั้งแต่บ่ายจนถึงพลบค่ำ เม็ดเล็กๆกระทบสังกะสีของตึกแถวฝั่งตรงข้ามเป็นจังหวะสม่ำเสมอเหมือนคนเคาะประตูเรียกให้เปิดชลธรยืนอยู่หน้าตึกสี่ชั้นริมถนนเก่าที่ตรึงแผงเหล็กม้วนสนิมเขรอะไว้ครึ่งหนึ่ง ป้ายตัวอักษรจีนซีดๆบอกว่าที่นี่เคยเป็นห้างผ้าเมื่อหลายสิบปีก่อนกลิ่นอับของความชื้นผสมกลิ่นฝุ่นค้างคากระตุ้นให้เขาไอจนต้องยกหลังมือปิดปาก ชั้นสามโครงพื้นยังโอเคนะพี่แต่ระวังบันไดช่วงกลางมันหักนิดๆเสียงผู้รับเหมาเอ่ยเตือนผ่านโทรศัพท์ก่อนตัดสายไป ชลธรยัดมือถือใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตตรวจ checklist ในกระดาษแข็งที่หนีบด้วยคลิปดำ วัดสัดส่วนช่องแสงตรวจเสาคานบันไดบันทึกรอยแตกร้าวถ่ายภาพประกอบ งานปกติสำหรับสถาปนิกวัยสี่สิบสองผู้เชี่ยวชาญ ตึกเก่าที่เจ้าของยุคใหม่อยากพลิกเป็นโรงแรมบูติกเขาใช้แรงยกแผงประตูเหล็กขึ้นพื้นซีเมนต์ลั่นกรอบแกรบหน้าตึกเหมือนบอกให้ใครสักคนรู้ว่ามีคนมาแล้ว ด้านในมืดทึบจนต้องหยิบไฟฉายคาดศีรษะขึ้นส่องฝุ่นฟุ้งวูบเดียวแล้วค่อยๆร่วงกลับไปคลุมราวบันไดไม้ผนังปูนมีรอยด่างเป็นแถบคล้ายเงาตู้โชว์ที่เคยตั้งอยู่ตรงนั้นนานจนสีต่างระดับ ทุกรอยบอกเวลาชนิดที่ไม่ต้องใช้ปฏิทินช่วยชั้นล่างไม่มีอะไรนอกจากห้องโล่งกับห้องเก็บของเล็กๆที่ประตูผุจนบานบวม เขาวัดความกว้างช่องแสงด้านหน้าบันทึกลงกระดาษเสียงฝนที่รินกระทบหน้าต่างไม้เก่าดัง ช่วยกลบความเงียบมีรอยเท้าเก่าซ้อนใหม่บนฝุ่นหนานุ่ม บันไดแคบพอให้คนสวนกันได้ทีละคนส่งกลิ่นไม้ชื้น ขึ้นชั้นสองแล้วชั้นสามตามลำดับ พอเท้าซ้ายก้าวพ้นขั้นสุดท้ายแสงจากไฟฉายก็ตวัดไปไล้ขอบผนัง จับลายหมึกสีน้ำเงินซีดๆที่เป็นเส้นร่างแปลนดั้งเดิมของตึก ติดอยู่ในกรอบไม้ เล็กจนแทบมองไม่เห็น ชลธรยกไฟฉายส่องใกล้ เห็นลายเส้นชัดเจนโถงยาวด้านซ้ายเป็นห้องพักด้านขวาเป็นระเบียงปลายโถงตัน เขาหันกลับไปมองโถงจริงตรงหน้าพื้นไม้ขัดด้านยาวออกไปสู่ความมืดซึ่งไฟฉายได้แค่ทำให้เงาดูหนาขึ้น พอเดินพ้นเสาหัวมุมแสงก็จับขอบอะไรบางอย่าง บานไม้เก่ากรอบหนาพื้นที่เล็กๆหน้าประตู ถูกขัดไว้ด้วยลูกบิดที่เงาสะท้อนหน้าเขาเป็นวงเบี้ยวๆชลธรหยุดยืนคิ้วขมวดโดยไม่รู้ตัว มือขวายกแปลนในกรอบขึ้นเทียบกับภาพตรงหน้าความไม่สอดคล้องกัน เหมือนรองเท้าที่คับไปครึ่งเบอร์ เขาวางกรอบแปลนลงที่ชั้นวางแคบๆสูงระดับอก บันทึกในสมุด พบประตูบานหนึ่งที่ไม่อยู่ในแบบเดิมชั้นสามทิศเหนือปลายโถง เสียงเม็ดฝนยังกระทบหลังคา จังหวะคุ้นๆทำให้เขาเผลอคิดถึงบ้านเก่าในบางกอกน้อยเมื่อตอนเด็กๆวันที่แม่ยังตากผ้าบนดาดฟ้าทุกเย็น แต่แล้วเสียงอีกอย่างแทรกขึ้นมาอย่างจงใจ ชัดเจนจนชลธรชะงักเท้าด้านหน้ามีความคิดทันทีว่าลมแต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเคาะจากด้านในใกล้จนเหมือนคนอยู่หลังแผ่นไม้บางๆ เขากลืนน้ำลายเสียงนั้นเงียบไปหัวใจเต้นไวขึ้นแบบคนตกใจแล้วฝืนทำเฉย ชลธรยื่นปลายนิ้วแตะลูกบิดความเย็นจากโลหะลามขึ้นมาถึงข้อมือทันทีเหมือนจับหัวงู เหนือประตูมีรอยขีดด้วยดินสอสามขีดทับกันเป็นรูปตัวเลขที่คล้ายสิบแปดทับสี่หรือไม่ก็เป็นแค่รอยปากกาที่ใครขีดเล่น ตอนนั้นเองเสียงเคาะมาอีกครั้งเดียวสั้นๆ ใครอยู่ในนั้น ติดวิสัยทำงานหน้างานที่ต้องคุยกับคนเฝ้าอาคารหรือคนจร ถ้าเจอคนจงใจเข้ามาอาศัยก็จะเรียกรอปภให้จัดการ เสียงฝนตอบแทนไม่มีเสียงคน ชลธรลองหมุนลูกบิดประตูไม่ล็อก บานไม้ติดฝืดๆเหมือนไม่ได้เปิดมานาน เขาออกแรงดันกลิ่นฝุ่นและไม้เก่าไหลออกมาเป็นระลอกเหมือนควัน พุ่งเข้าจมูกจนต้องยกแขนเสื้อขึ้นปิดปาก เมื่อบานไม้ถอยพ้นพอให้สอดตัวเข้าได้ แสงไฟฉายก็ส่องลอดไปข้างหน้า ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆคล้ายห้องเก็บของ ไม่มีหน้าต่างมีเพียงผนังที่ฉาบปูนเรียบจนผิดปกติและพื้นไม้ที่สะอาดกว่าพื้นโถงอย่างเห็นได้ชัด ที่ผนังฝั่งหนึ่งมีรอยกรอบรูปซีดๆขนาดเท่าหนังสือพิมพ์ ชลธรก้าวเข้าไปสองก้าวพื้นไม้ลั่นเขาก้มลงดูตามมุมไม่พบขี้หนูไม่พบรอยรั่วของน้ำถ้าไม่บอกว่าเป็นห้องที่ถูกปิดทิ้งไว้นานเขาคงคิดว่ามีคนมาทำความสะอาดเมื่อเช้า สายตาเขาสะดุดกับของชิ้นหนึ่งที่พิงอยู่มุมห้อง ป้ายไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำด้าน ลอกตรงขอบจนเห็นเนื้อไม้ ข้างในเขียนด้วยชอล์กสีขาวเป็นตัวเลขสองห้าหนึ่งแปด ตัวเส้นจางแต่ยังอ่านได้ถนัด ชลธรย่อตัวลงปลายนิ้วผ่านเลข แค่ชอล์กเก่ามากเท่านั้น แต่ยังทิ้งฝุ่นขาวติดผิวมืออยู่จริงเขาระบายลมหายใจช้าๆนึกถึงปีที่ตัวเลขนั้นหมายถึงปีที่เขาเพิ่งเกิด ใครกันที่ชอบเล่นอะไรแบบนี้ เขาพึมพำคล้ายตำหนิคนสมัยใหม่ที่แต่งเรื่องหลอนให้ตึกเก่าเป็นสีสันก่อนจะหันกลับไปทางประตู และจังหวะนั้นเองที่เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง <coughs> คราวนี้ชัดกว่าครั้งก่อนมันดังจากด้านหลังเขา ไม่ใช่จากบานประตูที่เพิ่งเปิด เขาหยุดหัวใจเต้นดังจนเหมือนได้ยินผ่านกระดูกหู แสงไฟฉายสะท้อนผนังเรียบจนเกิดวงกลมๆขยับตามมือที่ไม่มั่นคงเสียงเคาะก๊อก ดังจากผนังฝั่งที่มีรอยกรอบรูปซีดๆชลธรยกมือข้างหนึ่งไปแตะผนังพลางโน้มใบหูเข้าใกล้ ตรงนั้นเย็นกว่าที่อื่นเล็กน้อย เย็นแบบชื้นลึกเนิบนาบ มีช่องเขาคิด แล้วไล่ไปตามขอบรอยซีด มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแทบจะเท่าบานหน้าต่าง แต่ถูกฉาบปิดไว้เรียบสนิทเขาถอยออกมาหนึ่งก้าว กวาดไฟฉายไปส่องห้องอีกครั้ง ความรู้สึกเหมือนว่ามีใครจับตาเขาอยู่ ทำให้สันหลังชาหน่อยๆภาพในหัวแล่นไปถึงความเป็นไปได้เชิงโครงสร้าง ปิดช่องประตูเก่าด้วยปูนธรรมดาในตึกที่ถูกปรับไปปรับมาหลายรุ่น ถ้าอย่างนั้นบานที่เขาเปิดเข้ามานี่ ก็เป็นทางใหม่ที่ใครทำภายหลังแต่ในแปลนดั้งเดิมกลับไม่มีบอก เสียงอะไรบางอย่างตกพื้นเบาๆนอกห้องตรงโถงชลธรหันขวับไฟฉายสะท้อนเงาราวบันไดทิ้งเส้นยาวเป็นเงาไม้พาดพื้นเขาเดินกลับไปยืนที่ธรณีประตู เงี่ยหูฟัง เงียบ มีแต่เสียงฝนที่เริ่มหนักขึ้นกลบทุกเสียงเล็กให้หายไป ตรงปลายโถงแสงสลัวเผยเห็นผนังทึบอย่างที่ควรจะเป็นหากเป็นไปตามแปลน โถงตันแต่สายตาเขากลับสะดุดกับเงาแคบๆทางซ้ายที่เหมือนเป็นมุมเลี้ยวเล็กๆเขากระพริบตาไล่ความพร่าของควันฝุ่นในอากาศ แล้วก้าวออกจากห้องเล็กชะลอเท้า เตือนตัวเองอย่าวู่วามพอเดินพ้นแนวเสาไฟฉายก็จับเส้นขอบทางเดินใหม่ที่ต่อยาวไปอีก สามถึงสี่ เมตร มีผนังซ้ายขวา และใช่ประตูอีกบานหนึ่ง ปิดสนิทอยู่สุดปลายเหมือนไม่ใช่ส่วนของตึกนี้ เหมือนอวัยวะที่ถูกเย็บเพิ่มเข้าในร่างโดยที่เจ้าของร่างไม่เคยยินยอม ชลธรยืนข้างอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งเขายกสมุดบันทึกขึ้นเขียน ทางเดินแปลกความยาวประมาณ สามจุดห้า เมตรปลายทางเป็นบานประตูไม้แบบเดียวกับห้องเก็บของ ไม่ปรากฏในแปลนแล้วหยิบกล้องคอมแพคจากกระเป๋าถ่ายภาพสองสามมุม เสียงชัตเตอร์แผ่วๆเจอกับเสียงฝนด้านนอก ความรู้สึกคุ้นอย่างประหลาดคืบคลานเข้ามาเหมือนเคยยืนตรงนี้มาก่อน ทั้งที่เขามั่นใจว่าเพิ่งมาครั้งแรก คราวนี้ดังมาจากบานประตูสุดปลายทางเดินเสียงทึบหนักกว่าบานแรกเหมือนมาจากห้องที่กว้างและว่างเปล่า เขาตวัดข้อมือดูนาฬิกาหกโมงยี่สิบห้าฟ้าข้างนอกน่าจะมืดแล้วถ้าเมฆหนาขนาดนี้ แผ่นหลังเขาสัมผัสลมเย็นที่เล็ดลอดจากพื้นบันไดขึ้นมา เขาก้าวออกไปทีละก้าวเหมือนคนเดินบนสะพานไม้ที่ทอดเหมือนหนองน้ำกลางคืน ทุกก้าวชวนให้คิดว่าด้านล่างอาจมีอะไรไหววูบรออยู่ งานก็คืองาน เขาพูดกับตัวเองแบบแห้งๆความกลัวในวัยผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีท่าทางใหญ่โต มันมาในรูปการกลืนน้ำลายบ่อยขึ้นและจ้องนานกว่าปกติก่อนจะเปิดประตู เขาวางมือบนลูกบิดบีบนิดเดียวก็รู้ว่ามันเย็นกว่าอากาศรอบตัวอย่างชัดเจน เย็นแบบที่โลหะในห้องแอร์ยังทำไม่ได้ เงียบไปชั่วลมหายใจเดียว และข้างในก็ตอบเขา ด้วยเสียงลากบางอย่างผ่านพื้น เหมือนเก้าอี้ไม้ขยับตัวเอง ชลธรผ่อนลมหายใจยาวๆออก ให้หัวใจยอมรับว่ามันจะแรงขึ้นอีกสักพัก เข้าหมุนลูกบิดบานไม้ฝืดเหมือนเดิมแต่ถอยช้าๆอย่างว่าง่าย สิ่งแรกที่พุ่งเข้าใส่คือลมอุ่นแปลกๆตรงกันข้ามกับความเย็นของลูกบิดและแสง แสงส้มจากด้านในที่ไม่ใช่แสงไฟฉายของเขา มันเป็นแสงแบบหลอดไส้ที่คนเมืองลืมไปแล้วแสงที่ทำให้ฝุ่นทุกเม็ดมีขอบเป็นวงทอง โถงเดียวกันแต่ไม่ใช่แบบที่เขายืนอยู่เมื่อครู่เพดานดูสูงขึ้นผนังถูกลอกกระดาษลายดอกออกเหลือปูนเรียบๆที่ไม่มีรอยยุ่ยพื้นไม้ถูกขัดจนเงาเสียงคนคุยเบาๆลอยมาจากไกลๆจากชั้นบน เหมือนละครที่เปิดเสียงไว้ห้องถัดไป กลิ่นน้ำมันก๊าซเจือในอากาศเขาหันขวับกลับไปมองด้านหลัง บานประตูที่เขาเปิดเข้ามา ไม่มีเหลือแต่ผนังทึบเรียบสนิทเหมือนไม่เคยมีช่องตรงนั้นมาก่อนชลธรยืนนิ่ง ความคิดหยุดอยู่กลางทางเหมือนรถถูกตัดน้ำมัน เขาเงยหน้ามองขึ้นตามแสงไฟหลอดไส้จริงๆแขวนจากเพดานด้วยสายผ้าทอ ส่องผ่านอากาศจนเห็นสะเก็ดฝุ่นทุกเม็ดเต้นระบำในอากาศ เสียงฝนเงียบแทนที่ด้วยเสียงจราจรที่ไม่ใช่ของวันนี้ รถยนต์เก่าเครื่องเดินแผ่วๆเสียงแตรสั้นๆเป็นจังหวะ บรรยากาศของเมืองเหมือนย้อนกลับไปครึ่งศตวรรษ นั่นใคร เสียงตวาดจากปลายบันไดดังขึ้นทุ้มแข็งห้วนแบบคนคุมงาน ชายรูปร่างสูงใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเข้มกับกางเกงสแล็ก ยืนมองเข้าจากหัวบันได มือหนึ่งจับราวอีกมือหนึ่งยกขึ้นเหมือนจะกันไม่ให้ใครเข้าใกล้ ดวงตาคมของชายคนนั้นเหมือนบังคับให้ชลธรถอยครึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ที่นี่ไม่ต้อนรับคนนอกน้ำเสียงราบเรียบ แต่คำสุดท้ายกระด้างพอให้เส้นขนที่ท่อนแขนเขาตั้งขึ้น ออกไป ถ้ายังไม่อยากตายเหมือนคนก่อนหน้า ชลธรอ้าปากค้างแต่คำอธิบายเช่นผมเป็นสถาปนิกมาสำรวจอาคาร ติดอยู่ตรงโคนลิ้นสิ่งเดียวที่ทำได้คือหันคว้าผนังเรียบไม่มีประตูจะเปิดกลับเข้าเหลียวซ้ายมองหาทางออกมีบานประตูหน้าตึกเปิดแง้มอยู่ เห็นถนนด้านหน้าถนนที่ป้ายร้านค้าเป็นฟอนต์เก่า รถกระป๋องสีหม่นๆจอดเรียง และผู้หญิงสวมกระโปรงบานกำลังจูงมือเด็กข้ามทาง เสียงตวาดดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิม ฉันบอกให้ออกไป ชายคนนั้นก้าวลงบันไดสองขั้นรวดเดียวเงาของเขาพาดยาวทับเท้าชลธร ชั่วเสี้ยววินาทีนั้นชลธรรู้สึกว่าพื้นใต้เท้าตัวเองไม่ใช่พื้นไม้ของตึกที่เขารู้จัก แต่เป็นเรือกว้างที่ลอยอยู่กลางน้ำ และน้ำในเงานั้นเย็นจัดเกินอธิบาย เขาถอยก้าวใหญ่ๆสองก้าวผ่านโถงไปที่บานหน้าตึก เสียงฝนข้างนอกไม่มี มีแต่ความแห้งของอากาศ เหมือนในยุคที่คนยังตากผ้าได้โดยไม่กลัวควันพิษ เขาก้าวพ้นธรณีลงทางเท้าหินขัด และเผลอหันกลับชายคนนั้นยืนอยู่ตรงธรณีมองตามดวงตาไม่กระพริบประตูไม้บานนั้นค่อยๆปิดลง โดยที่ชายคนนั้นไม่ได้แตะมือ เบานิ่งกระทั่งเสียงล็อกดังแชะ ตอนนั้นเองที่เสียงฝนซึ่งหายไปชั่วคราวกลับมาท่วมหูชลธรอีกครั้งเขากระพริบตาโลกเหมือนถูกใครสักคนกดปุ่มสลับฉาก ถนนกลับมาเป็นวันนี้ รถกระบะติดคอกเหล็ก ฝ่าพื้นน้ำกระเด็นเสียงแตรลากยาวเหมือนคนหงุดหงิด น้ำฝนไหลตามรอยแตกร้าวบนทางเท้า เขาหันกลับไปมองหน้าร้านตึกบานประตูที่เพิ่งหนีออกมา กลายเป็นแผงเหล็กม้วนลงครึ่งหนึ่งเปียกชื้น และอยู่ข้างในสุดของแผงนั้นในเงามืดลึก เขาเห็นเพียงผิวไม้บานหนึ่งสะท้อนแสงวาบเดียวก่อนจะมืดสนิทเหมือนสายตาคนหลับตาแน่น ชลธรยืนอยู่อย่างนั้นสูดลมหายใจลึกจนปอดเย็นซ่า ความชื้นของฝนเกาะขนตาเป็นเม็ดเล็กๆเขายกมือดูฝุ่นชอกสีขาวยังติดปลายนิ้วเป็นร่องรอยที่บอกว่าเขาไม่ได้ฝันเมื่อครู่ เขาเอื้อมหยิบสมุดบันทึกออกมา นิ้วสั่นน้อยๆ ขีดเส้นแรกลงบนกระดาษ ประตูอยู่ไม่ตรงกับแปลนเปิดแล้วไม่ใช่อาคารเดิม เขาหยุดมองคำตัวเองเหมือนเป็นคนอื่นแล้วค่อยๆเขียนต่อมีคนเตือนให้ออกไปก่อนจะตายเหมือนคนก่อนหน้า เสียงฟ้าผ่าจากระยะไกลดังตามมาเหมือนตราประทับท้ายประโยคนั้นชลธรปิดสมุดเก็บปากกา เช็ดฝุ่นขาวออกจากนิ้วอย่างเสียไม่ได้แล้วเงยหน้ามองตัวตึก ชั้นสามเงียบงันหน้าต่างปิดสนิททุกบาน ไม่มีสัญญาณว่าข้างในเพิ่งมีใครเดินผ่านแม้แต่น้อย ยกเว้นเสียงบางอย่างที่ลอดลงมาพร้อมสายน้ำ สามครั้งถ้วนจากห้องที่ไม่มีอยู่ในแปลน